ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาหน้าตอนค่ำๆเนาะค่ะ มาเบิง เขา มาเบิงลูกสูบน้ำไว้เนาะคะลูกชายสูบน้ำไว้นี่ ในยุคจังสี่เนาะค่ะเนาะ คิดฮอด พี่น้องที่อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะที่อยู่ไกลบ้าน ที่อยู่ในเมืองแออัด นั่นแหละค่ะ นี่เดือน สิงหาแล้วไหมคะว่ามีฝน ฝนบ่พอสิเป็นหยังไงอันที่เห็นเขาเป็นสีเขียวเขาเฮาเขียวนี่เพราะว่า สูบน้ำจากนี่ค่ะ สูบในคลองอีสานเขียว เทละนิดละน้อยนะคะเนาะนี่ตกมานิดนึงก็สูบ ไว้ สูบใส่บอไหมคะคุณผู้ชมนี่ใส่บอ นี่บออยู่ข้างในเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ บออยู่ข้างในเนาะค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาอยู่แบบ พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นบอกค่ะ อยู่ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเฮ็ดเองลงมือเฮ็ดเองที่ว่างจากงานประจำนะคะมาเฮ็ดเอง เอาหญ้าออกเองเนาะค่ะมาดูแลเองใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบนึง เพิ่งมีน้ำนี่ค่ะแห้งไปได้อาทิตย์กว่าๆแห้งเลยนี่สูบน้ำใส่กับว่าทั่วดอกค่ะได้น้อยนึงพอได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะ คันแม่นมีฟ้ามีฝนก็สิได้กินอยู่เลยเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่หลายค่ะ ประมาณ2 ไร่เศษๆ2 ไร่กว่านะคะ นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงของเฮาใน ฟังคลองนะคะคลองอีสานเขียวเขาก็ปลูกต้นยูคาขายได้นะคะขายไปแล้วรอบนึง ก็แต่งกิ่งแบบนี้ค่ะนี่ล่ำสางหลางอยู่จังสิ นะคะไปย่าวไปผลย่าวไปน้ำคลองก็ขายได้อยู่ค่ะได้เป็นหมื่นอยู่ วันนี้ในสวนของเฮาก็ ไปเลาะเบิ้งเขาก่อนค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งในสวนของเฮา นี่ที่เลี้ยวเห็นท่านผู้ชมเลี้ยวเห็นเป็นแถวแถวเป็นพุ่มๆตะไคร่นะคะขายให้เพื่อนเราละ นี่นะคะไรหน้าส่วนผสมวันนี้เฮาก็มีโรงเรือนค่ะ นี่โรงเรือนนี่เพชรเป็นหมองกักโตให้ลูกให้หลานนะคะเพิ่นอยู่หันอยู่ค่ะ ไปตรวจแล้วเพิ่นว่าพบเชื้อแนวใดค่ะ อีก4 มื้อเพิ่นสิได้ออกจากหมองกักโตนะคะเฮาก็ตัดแปลงนั่นล่ะ โรงเรือน ที่เก็บอุปกรณ์การเกษตรมาเป็นหมองกักโตให้ลูกให้หลานเฮาเนาะค่ะ เคยลงให้พี่น้องเบิ้งแล้วล่ะค่ะ อันนี้มาเบิ้งหน้าก็เลย มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งอีกนะคะ โอ้ยท่านผู้ชมเบิ้ง เบิ้งหมาหอนแห้งนอนลงเลย จริง ๆหมาสองตัวนี้ว่ามักน้ำเนี่ยท่านผู้ชมเบิ้งเสียงกินน้ำ เบิ้งค่ะ ให้อาหารเพิ่นมากคือสีเข้มแห้งกระหายน้ำเนาะค่ะเนาะ สีดำ ตัวนี้นอนอยู่ในน้ำเลยค่ะนะนะ นะ ย่างมาหากันนะคะ นี่แหละค่ะให้หน้าเฮา ผู้อื่นเพิ่นพูดเลี้ยวไปสุดสายตาคุณผู้ชมบ่มีเขา บ่มีน้ำค่ะ สิได้กินบ่ค่ะคุณผู้ชมได้ยินเพิ่นว่า เดือนหน้า เดือน สิงหากันยากันยาถึงสิมีพายุพายุก็ไปอีสานเหนือค่ะเฮาอยู่อีสานใต้เนาะค่ะ สิได้บ่ค่ะสิได้ฝนบ่ได้น้ำบ่ค่ะ ตกอยู่ค่ะ เสียงฟ้าหึมหำหึมหำแต่ว่าตกทางอื่นค่ะบ่ตกอยู่นี่ตกอยู่นี่กับสิเป็นลิ้นปล่อยๆนี่ค่ะ พ่อสิเป็นอีหยังได้เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางพูนล่ะค่ะพุ่นซื้อหนาพุ่นเนาะค่ะเนาะ มามื้อนี้ก็มาตัดฟืนน้ำค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่มาตัดฟืนมาอยู่ค่ะ มันจะเอาไปก่อไฟดังไฟค่ะย่างดีเลย เอาต้มเข่าให้สองตัวนี่แหละค่ะ นี่มันเป็นเศรษฐกิจพอเพียงจริง ๆ ค่ะท่านผู้ชม ตัดฟืนไว้ปล่อยแห้งแล้วเขาก็มาเก็บเอาไปบ้านนะคะไป ก่อไฟ สูบน้ำกับท่านผู้ชมเบิ้งบ่กล้าสูบเบิดดอกให้ปลาเล็กปลาหน่อยได้อยู่น้ำเบิ้งเนี่ยค่ะ ปลาเดี๋ยวไป เดี๋ยวพอเห็นท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเห็นดอกมีปลาอยู่เลยค่ะปลาตัวน้อยๆปลาซิวปลาขาวตัวน้อยๆไหมคะ ไปค่ะสิพาท่านผู้ชมไปเบิ้งเขาอีก เบิ้งผ้ายางเบิ้งก่อนค่ะ เสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่นมีน้ำไหมคะเพิ่นคือสิ งามอยู่เลยค่ะ คันแม่นมีน้ำนะคะ หญ้ากระไรค่ะ นี่คือเฮากักน้ำไว้สูบใส่อันสางไว้นี่แหละค่ะนี่สางที่เลี้ยวเห็นนี่ค่ะ นี่เห็นแต่พอต้นตะไคร่นี่ป้าตะไคร่เนาะค่ะอยู่ข้างใน นี่แหละค่ะ คันแม่นมีน้ำก็สิได้กินอยู่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้สัวสิเงาะสัวสิออกห่วงสิมีน้ำบ่ค่ะ นี่ค่ะ พาไปเบิ่งทางพุ่นเนาะค่ะพุ่นนะพุ่นพุ่นพุ่นซื้อนาค่ะพุ่นค่ะเบิ่งค่ะท่านผู้ชม อันนี้แปลงนี่ของลูกเนาะค่ะ เบิ่งค่ะเขาหน่อยอยากงามหลายเบิ่งค่ะดินแห้ง อยากแตกกออยากงามค่ะ แต่ว่า บ่มีน้ำนี่แหละค่ะ ปูนแปลงทัดกันไปหุ่นบ่มีหยังเลยค่ะ ค่ะนี่มาเบิ่งแปลงของเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเกิดโอ้ยเขาอยากงามหลายค่ะท่านผู้ชมเบิ่ง บ่มีน้ำเลยค่ะ สูบน้ำก็ได้แต่ฟังพุ่นละพุ่นพุ่นฟังพุ่นที่ไทยที่ เบิ่งเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะวันนี้เฮามาฟังทางพี่ ฟังทางเหนือ เบิ่งค่ะอยากมีน้ำอยากได้น้ำ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งอัน เบิ่งค่ะน้ำคันแท่คันหน้ากับมีผักบุ้งด้วยค่ะ ย่าวไปเลยค่ะท่านผู้ชมผักบุ้ง ปลอดสารเลยค่ะ นี่แหละค่ะให้อยู่แบบพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นบอกนะคะรัชกาลที่เก้าเพิ่นบอกว่าให้อยู่แบบพอเพียง นี่ค่ะ ผักบุ้งเก็บไปลวก ได้เลยน้ำเดือดๆเอาทิ้งลงเอาออกเลยเนาะค่ะ กินกับอะไรก็อร่อย นี่ค่ะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอันถั่ว นี่ค่ะ ปลูกถั่วไว้น้ำ นี่น้ำคันแท่ค่ะมา เป็นถั่วพุ่มเลยค่ะนี่ นี่แหละปลูกห่างกันแบบนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู นี่ค่ะทั้งหญ้าทั้งผักบุ้ง นี่กำลังออกดอกค่ะ นี่ค่ะปลูกประมาณ20หลุมค่ะ นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนี่ค่ะ สิไปยังสิ ลี่อยู่ค่ะลี่อยู่น้ำมันผักบุ้ง นี่ค่ะก็จะไปเป็นระยะระยะแบบนี้ เบิ้งไข่เพิ่นพะยายมาตัดหญ้าให้ ว่าให้เขาขึ้นเนี่ยเบิ้งกับเป็นหญ้าคือเก่าค่ะ หญ้าขึ้นคือเก่า ถั่วกำลังเป็นดอกค่ะท่านผู้ชมกำลังเป็นดอกหน่อยๆ ผักบุ้งกะ ยาวไปเลยค่ะ เบิ้งแน่ค่ะเป็นตาสงสารเนาะเบิ้งค่ะบ่มีน้ำ น่าสงสารมากเขาอยากงามค่ะ ได้น้ำสูบไส้ได้นี่ค่ะที่ได้ดำนี่ได้น้ำสูบไส้ตั้งหวดก้อนน้อยนึงค่ะนิดเดียวพ่อเป็นขี้ตมพ่อได้ปักลงนี่แหละบัดนี้ก็บ่มีอีกเลย นี่ค่ะถั่ว เป็นถั่วพุ่มไม่ต้องหาข้างให้นะคะ นี่จ้ะ งามอยู่เลยค่ะกำลังสิเป็นดอกนั่นกำลังเป็นดอกแล้วนะคะ เห็นบ่ค่ะกำลังเป็นดอก ท่านผู้ชมเบิ่งเขาอยากงามหลายเบิ่ง ตายตายค่ะว่ามีฝนไหมคะ ลงทุนไปก็หลายเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดจนมาสามจนมา หญ้าก็หลายเขาก็หลาย เบิ่งท่านผู้ชมหูบ่ว่าต้นอีหยังนี่ ถ้าเราไม่มาเอาออกนะมันก็จะแตก ใหญ่แห้งมันมีฟองน้ำพร้อม เต็มหน้าเลยค่ะนี่ บ่สบายก็เลยเอาออกว่าได้ เยอะมากผลกำลังพ่นเขาขึ้นมากค่ะ นี่แม่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแน่ต้นอันนี้ นี่มันจะงามเขาจะบ่งามเลยค่ะนี่ ฮะคือผักอีตู นะคะ คือผักอีตูเลย ต้นนั้น นี่ค่ะเป็นมีฟองน้ำพร้อมอยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้ นี่ค่ะ มึงพาท่านผู้ชมยามไปทางปุ่นเบิงมันจะมีน้ำบ่สูบน้ำมาหน่อยหนึ่งจากคลองไหมคะ จะถึงสนทางผีบ่ หน้าก็บ่เสมอกันค่ะ มีงูบ่นอน ปีที่แล้วเหยียบงูเหลี่ยมใหญ่อยู่ในนี่ละค่ะอยู่ในนี่ละอยู่แถวนี่ละค่ะนี่ พี่เพิ่นมาเอาออกให้มาจับให้ ห้องโสตาย เสียขวัญอยู่เป็นเดือนเลยค่ะหลายเดือนเลย ดีว่าใส่อันรองเท้าบูทไหมคะใส่รองเท้าโอบ ว่ามันเหยียบ ขอนไม้ว่ามันเหยียบไม้ หญ้าด้วยค่ะป้าหญ้า ว่ามันเขาอันหญ้าก็มีหญ้าก็หลาย น้ำอยู่ใสค่ะท่านผู้ชมสูบน้ำมากคือว่ามี แสดงว่าน้ำก็ถึงทางนี้ น้ำบ่มา อ๋อผีทางผีมันต่ำผี เห็นมีน้ำเนี่ยหน่อยหนึ่ง ทางนี้ต่ำค่ะคุณผู้ชม มีน้ำน้อยๆค่ะ มีน้ำน้อยๆ หน้ามันตามทางพี่ค่ะนี่ มันจะ มีน้ำน้อยนึง ทางนี้ ค่ะนี่ก็ถ่ายไปน้ำ ถ่ายไปตามแสงนะคะถ่ายตามแสงให้พี่น้องเบิ่ง แดดลมล่มตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ บ่หลายค่ะท่านผู้ชมมีอยู่2 ไร่กว่าๆ2 ไร่เศษ เอาหญ้าออกให้บกทั่วก่อนนะคะท่านผู้ชม คำหมดตัวนี้คำละ อุ้ยท่านผู้ชมเบิง ก้อนเมฆเป็นรูปอะไรคะ ก้อนเมฆเป็นรูปหยังพี่น้อง คือมางามแท้เบิงแน่ โอ้ยฝากให้พี่น้องที่อยู่ทางไกลเนาะค่ะเนาะอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดเด้อค่ะ ตอนค่ำๆอยู่บ้านเฮาค่ะ ดูดีๆว่า มันเป็นภาพอะไร สมางามแท้ค่ะ ค่ำแล้วค่ะเสียงหมูเพิ่นตัดหญ้าตัด ห่อนหลายค่ะท่านผู้ชม ห่อนห่อนห่อนแห้ง ค่ะวันนี้พาท่านผู้ชมเขามาในสวนค่ะนี่แหละค่ะน้ำที่ว่าสูบเขาใส่สูบใส่เขาเนาะค่ะ ก็มี ว่าถึงเครื่องบ่อดอกเนาะ สวนเฮาก็หกแห้งค่ะท่านผู้ชมเบิ่งหญ้า หญ้าก็ให้พ่อใหญ่เพิ่นมาเกี่ยวไปให้งัวเนาะค่ะ จุดประสงค์ของเฮานี่สวนเฮาสิปลูกบักพร้าวค่ะมะพร้าวน้ำหอมเพราะว่ามักกินไว้ค่ะนี่ละเพิ่น บาดนี้เอากล้วยมาปลูกล่อ นี่ค่ะเบื้องต้นกล้วยค่ะบ่ได้ มาแต่งกิ่งบ่ได้มาเอาหญ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะเพราะว่า แขนบ่แขน เจ็บแขนทั้งสองข้างค่ะคุณผู้ชมเก็บ ต้นแขนเงาแขนนี่ เฮ็ดงานหนักหลายเนาะค่ะปวดแล้วก็เฮ็ดบ่ได้ นี่แหละค่ะมะพร้าวเฮาสิมีประมาณ20ต้น สิได้ประมาณ20ต้นนี่ค่ะ มะพร้าวน้ำหอมก็ว่าน้ำหอมเนาะค่ะสิเป็นจังไดกับว่าหูค่ะท่านผู้ชม มาลีอยู่นี่เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดจังซี่เลยค่ะท่านผู้ชมนี่ให้ตัดกล้วยออกให้หมดเนาะ ให้ตัดกล้วยออกก็สั่นมะพร้าวสิบ่ใหญ่เพิ่นว่าไหมคะ นี่ค่ะสิพาท่านผู้ชมมาเบิง อะโวคาโดค่ะ นี่นะคะต้นอะโวคาโดท่วมหัวแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ แม่ค่ะท่านผู้ชมแม่นสิเป็นอัน ฤดูแล้งเพิ่นก็ออกยอดไหมคะเพิ่นก็บ่ตายเพิ่นก็วงยอดอยู่ ใบก็บ่เหี่ยวบ่หยังไหมคะใบก็บ่ร่วง บ่ฮู้พันธุ์นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งพันธุ์อีกที่หนึ่งว่ามันเป็นพันธุ์หยังค่ะ ปลูกจากเมล็ดเลยค่ะท่านผู้ชมนี่เอามาฝังไว้เนาะค่ะเนาะไปลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งหลายเทื่ออยู่ ฝังลงครึ่งเม็ดเม็ดหนึ่งให้โผล่ไว้อยู่ เนื้อขึ้นเนื้อไว้เนาะค่ะบ่ให้เอาดินกบ นี่แหละค่ะปลูกทิมไว้ไหมคะมาฝังทิมไว้เพิ่นเกิด ท่วมหัวแล้วค่ะ ใบใหญ่ค่ะ พันธุ์นี่ เอาพาพี่น้องไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ในสวนเฮานี่ค่ะ มีอะโวคาโดนี่ ที่สวยที่สุด นี่ค่ะต้นน้อยๆต้นนี้เอามาเพาะที่หลังค่ะนี่ เกิดอยู่ค่ะเอา ลักมาปักไว้ยันเพิ่นมาเกี่ยวหญ้ายันเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นตัด ทิ้งต้นหนึ่งไหมค่ะเพิ่นตัดไปถือว่าได้ตัดทิ้งหรอกตัดไปถือ นี่ค่ะมะพร้าวที่เราปลูกแซมทัดกันไปเพิ่นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะในสวนเฮาบ่ได้มาดูแลเลยค่ะท่านผู้ชม สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง อะโวคาโดต้นนี้ค่ะกับบ่ฮู้สายพันธุ์อีกแล้วค่ะนี่ เบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้ค่ะ งามแห้งค่ะเบิ่ง บ้านเฮาเอิ้นว่าจังไดบ้านเฮาว่าใบเหลี่ยมหยาบๆเนาะค่ะ เพิ่นงามแห้งค่ะหน้าแล้งเพิ่นก็สิอยู่จังซี่ล่ะค่ะถึงสิบ่ถอดยอด ก็บ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะ พอได้น้ำฝนปุ๊บแม่ค่ะท่านผู้ชม สิแตกยอดออกเลยเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ อะโวคาโดที่มีราคาแพงๆที่เป็นราชาผลไม้เนาะ ประโยชน์หลายแห้งคุณค่ะจุดถ่วมหัวแล้วเนาะค่ะเนาะ ทายสู่แสงให้พี่น้องเบิ่ง เปลี่ยนทางใหม่กัน นี่ไหมค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแน่เบิ่งไทยไกลๆเบิ่ง นี่ค่ะอะโวคาโด เก็บเงินเราค่ะสิหามาปลูกอีกอยู่ค่ะ สิลองสั่งอันพันธุ์ ที่เพิ่นเฮ็ดอัน เสียบกิ่งเบิ่งค่ะเสียบยอดค่ะว่าแม่นเสียบกิ่งเสียบยอดมาปลูกเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่ง ใบเหลี่ยมหยาบหยาบ อันนี้ตะเว้นตกดินแล้วเนาะค่ะถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่นี่ค่ะ ในสวนเขาก็สิปลูกตะไคร้เลยค่ะผู้ชมตะไคร้หลายอยู่ค่ะ ปลาอื้อคือเลยตะไคร้ค่ะ นะคะปลูกให้ว่าคายาอันนี้ไหมคะคายาไว้นี่ นี่หญ้าไว้มันจะลุกล่ามไปทั่วเลย นี่มะพร้าวน้ำหอมเขาค่ะ อยากได้อะโวคาโดนี่แหละค่ะท่านผู้ชมมันมักดินแบบนี้ มักดินแบบนี้คักเลย ท่านผู้ชมลองปลูกกันได้ค่ะเพนว่า5 ถึง 7 ปีจะได้ให้ผลผลิต เอาไปซื้อกินอยู่ในโลตัสอยู่ในบิ๊กซี่ในอันแมคโครกับ แพงมากนะคะ ลูกหนึ่งเนาะ แพงค่ะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะคำแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชม คอมเมนต์กันเข้ามาว่าคลิปดีว่าดีค่ะเฮ็ดคลิปกับในว่างงานจังได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มีใจรักใจชอบค่ะ กำลังเรียนรู้เรื่องการทำคลิปเนาะค่ะเนาะ ฝากท่านผู้ชมไว้น้ำแน่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปลาบกลับบ้านก่อนค่ะค่ำแล้ว ตะเว้นตกดินแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ